สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวเครื่องเสียงยี่ห้อ Technics กันนะครับ ตระกูล CA10 นะครับ เป็นตระกูลเข็ม UV นะครับ สภาพเครื่องมาสวยนะครับ ริ้วรอยน้อยนะครับ จะมีภาพนิ่งให้ดูกันก่อนนะครับ จบจากภาพนิ่งจะมีคลิป test เสียง test ระบบให้รับชมรับฟังกัน นะครับ
Everybody needs a little time away. I heard him say, from each other. Even lovers need a holiday. Far away from each other. Hold me now. It's hard for me to say I'm sorry. I just want you to stay. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. And
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวเครื่องเสียงนะครับ วันนี้มายี่ห้อ Technics นะครับ Technics รุ่น CA10 นะครับ ตัวนี้มีเสน่ห์กับเข็ม UV ตัวนี้นะครับ ที่กระดิกตามเสียงนะครับ เสียงเบาก็จะกระดิกเบานะครับ เสียงดังก็กระดิกแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ FM นะครับ รัดชัดเจนติด stereo เลยนะครับ แล้วก็ aux นะครับมีหลายช่องทางนะครับที่ต่อข้างหลังนะครับ ส่วน cd กับเทปนี่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ช่องเทปนี่ยังเปิดออกได้อยู่นะ เป็นแบบเปิดระบบไฟฟ้านะครับ ช่องเทปครับ สวยนะครับ สภาพมาสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังเครื่องกันครับ มาดูด้านหลังเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ Technics โมเดล STCA10 นะครับ สายแพรมาครบนะครับ สายแพรจะต่อง่ายครับ มีตัวเลขบอกนะครับ B2 ก็ต้องคู่กับ B1 นะครับ ตัวนี้เป็น B1 นะ อันนี้เป็น C1 ก็ต้องมาคู่กับ C2 ที่อยู่ข้างล่างนี่นะครับ ตัวนี้เป็น A นะครับ A1 อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น A2 นะครับ ใส่ตามคู่เขาเลยนะครับ ช่องเสียบลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ซ้ายขวานะครับลำโพงซ้ายขวานะครับดำแดงนะครับ ส่วนที่เป็นแจ็คนี่จะเป็นข้างบนนี่จะเป็น center นะครับ ตัวนี้เป็น surround ซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็น surround ขวานะครับ เป็นแบบเสียบแจ็คนะครับ FM เสียบสัญญาณที่ช่องนี้นะครับ aux นะครับ เลือกต่อได้เลยนะครับ ช่อง VCR Line In นะครับ ช่อง VDP หรือช่อง External นะครับ มีช่อง Phono นะครับ ห้อง Phono ไว้ต่อกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นชั้น CD อันนี้เป็นชั้นเทปนะครับ นี่นะครับ Serial Number นะครับ สภาพมายังสวยนะครับ ริ้วรอยน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงกันต่อได้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันครับ นี่นะครับ ไฟ demo ขึ้นนะครับ จะมีไฟขึ้นตรงนี้ต้องมากด power นะครับ power ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะมีตำหนิอยู่อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมต่อ aux ไว้นะ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ เรามา test FM ก่อนนะครับ FM ต้องต่อเสาสัญญาณข้างหลังก่อนนะครับ FM ต่อเสาสัญญาณแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไฟ stereo นะครับ ตัวนี้ไฟ stereo นะครับ รับได้ชัดเจนนะครับ ติด stereo เลย สามารถล็อกขึ้นอัตโนมัติได้นะครับ กดทีเดียวก็จะเลื่อนขึ้นอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ เลื่อนไปทีหนึ่งก็จะเลื่อนขึ้นได้อัตโนมัติ หรือเราจะเลื่อนเองก็ได้นะครับ นี่นะครับ เลื่อนเองนะครับ
การประจำวันและไปดูตัวเลขของผู้ที่
นี่นะครับ ดูเข็ม UV นะครับ ตำหนิก็อยู่ตรงที่ว่าเวลาเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนตัว selector นี่นะครับ จะเปลี่ยนโหมดไปโหมด aux ที่เราต่อไว้นะครับ ผมต่อไปโหมดที่ External นะครับ เราต้องกดไปที่ External นะครับ นี่นะครับ ถ้าต่อไปที่โหมดนี้เราต้องปิด power ก่อนนะครับ ปิด power ก่อนนะครับ รอ standby ขึ้นนะครับ แล้วเราก็เปิด power ขึ้นมาใหม่อีกทีนะครับ สัญญาณเสียงถึงจะเข้ามานะครับ รุ่นนี้จะเป็นตำหนิ ตรงนี้บ่อยนะครับ แต่ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จะใช้งานได้ปกตินะครับ จะมีตำหนิตรงเวลาเราเปลี่ยนโหมด เราต้อง ปิดเครื่องก่อนนะครับ และถึงจะ มาฟังได้นะครับ เดี๋ยวมาเทสเสียงกันครับ นี่นะครับ ปรับแหลม ปรับเบสตรงนี้นะครับ
ย้อนว่าเสือคน ง่ายแต่เลยต้องเปลืองใจ หากไผบ่เคยเพื่อใจ ขอแค่ว่าได้หัง ก็เลยทุ่มเทให้ บ่คิดว่าสิเจ็บหนัก ผลสุดท้ายต้องเสียความหัก ให้คนอื่นไป คำที่บอกว่าหักกันเมื่อนั้นยังจำได้บ่ ทำท่าลืมสันบ่ หรือว่าความจำเสื่อม คนดังมีชีวิตจิตใจ บ่แม่นต่อไม้ พอสิได้ไรความรู้สึก หาก ยังหักเมื่อใจ เหมือนคนอื่นทั่วไป บ่ได้แตกต่างกัน แม่นบ่ เขาบ่เคยหักกัน แล้วที่ผ่านมานั้น มันคือหยัง ยังหัก เด้อ
เดี๋ยวลองมาฟังเพลงจังหวะเร็วๆดูบ้างนะครับ
When the night gets colder, just make it right and keep me warm. Will you love me tomorrow?
Don't say goodbye, don't leave me alone. So baby, pull me closer. Just take a chance before it's gone. Only you make me wanna stay and say everyone.
ระบบ Pro Logic จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราต้องต่อลำโพง center surround ก่อนนะครับ ตำหนิก็ตามที่บอกเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเปลี่ยนโหมดแล้วนะครับเช่นเราจะเปลี่ยนโหมดเป็น FM นะครับ
หวานก็ทานได้ เพราะใช้ความหวานจากหญ้าหวาน
FM ยังใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดเป็น aux ที่เราต่อไว้นะครับ นี่นะครับ เราต้องกดมาแล้วเราก็ปิด standby ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ผมบอกเลยไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นระบบไอ ความจำภายในเขานะครับ มันจำไม่ได้นะครับ มันเลยต้องปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่อีกทีนะครับ ภายในผมซ่อมบำรุงให้อย่างดีนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ปุ่มกดอะไรเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เน้นใช้ขยายนะครับ แอมขยายนะครับ กับ FM นะครับ CD กับเทปนี่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ Technics CA10 นะครับ